ครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้ มาพบเจอเจอกันเหมือนเดิมนะครับนะเป็นประจำนะครับ กับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับกับผม watraachsiih นะครับ คลิปนี้ก็เข้าสู่ อี พี ที่ ห้าร้อยแปดสิบเก้า แล้วนะครับเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับชมและชอบสนใจองค์ไหนทักทายสอบถามราคามาได้นะครับ นะครับ ราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับนะ ก็ทักทายสอบถามราคามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างที่คอมเมนต์ใต้คลิป เข้าไปแอดไลน์ทักทายสอบถามราคามาได้ราคาแบ่งปัน ดูให้ชอบก่อนถูกใจค่อยถามไทยราคามาอ่ะ โอเคประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวมาเริ่มมันเลยวันนี้ วันนี้เริ่มกันกับนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับหลังเตารีดนะครับนี่ นี่นะครับ นะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าเนื้อนวะหรือเปล่านะครับนะเพราะว่า เคยเห็นเขาลง ไอเราก็ไม่รู้นึกว่าเนื้อทองแดงเนื้อทองเหลืองนะครับนะ เขาดูเป็นเนื้อนวะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะเออ เขาเรียกว่าเนื้ออะไรไม่รู้นะครับ ก็จะมีโซนเหลืองโซนแดงนะประมาณนั้นเลยผมว่านะนะครับนะนี่ครับ สวยงามครับนะ ผมว่าสวยงามเลยนะครับนี่ นี่ฮะ นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเนื้ออะไรนะ นะครับ จำไม่ได้นะครับนะ ก็จะมีเหลืองอมแดงอะไรประมาณนั้นนะพี่นะนะครับนะอาจจะแก่ทองแดงหรือแก่ทองผสมนะครับประมาณนั้นนะครับนะ นี่ฮะ ผมเห็น เหมือนเหมือนจะเคยเห็นเขาว่าไอ้ เนื้อจะออกประมาณนี้เขาเรียกเนื้อนวะหรือเปล่าผมไม่รู้ว่านวะจะเป็นยังไงนะ ไอ้เรื่องเนื้อเนี่ยผมยังไม่เก่งนะพี่นะ บางทีเหรียญบอกนะว่าจะออกดำแต่อันนี้มันออกเหมือนเหลืองๆแดงๆนะ ก็ไม่แน่ใจนะพี่นะเอาดูเอาแล้วกันนะครับนี่ฮะ เพราะว่าคือเคย เหมือนเขาจะเรียกเนื้อนวะหรืออะไรนี่แหละครับนะสำหรับเตารีดนะ นะครับนะเนื้อจะออกประมาณนี้นะครับนะนี่ดูนะพี่นะ นี่ฮะ เนื้อจัดๆเลยนะพี่นะ เรียกว่าผิวบ้านๆหิ่งๆเลยนะครับนะนี่ ผิวจะออกมาละมาละนิดนึงนะ เออเขาเรียกว่า อันนี้พวกนี้เป็นขี้เบ้านะ กรวดทรายนะพวกนี้นะครับนะนี่ นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ดูครับนะครับนะนี่ขี้เบ้าตามซอกหูตาจมูกปากนี่โอ้โหชัดเจนเลยนะพี่นะ เนี่ย ดูครับขี้เบ้าเดิมๆเลยนะครับนี่ เนื้อจัดด้วยนะครับนะเนื้อเก่านะครับนี่ อย่างที่ผมพูดเลยนะผมไม่แน่ใจว่าอย่างนี้ เห็นเห็น ในรูปหรือใน เว็บในอะไรมั่งที่ผมเข้าไปดูนะเนื้อโซนเนี้ย เห็นเขาเขียนว่าเนื้อไอ้อะไรเนื้อนวะนะเออ ก็เอานวะกับนวะตามเขาเราผมก็ยังไม่เก่งเรื่องเนื้อนะนะ นะครับเหมือนจะจำได้ว่าเขาเขาเขาเล่นเป็นแบบอะไรเขาเรียกเนื้อนวะนะ เนื้อจะออก อมแดงนะครับเนี่ยคาบสาโลโลหะเนี่ยผิวเนื้ออย่างนี้นะพี่นะนี่เห็นไหม เขาว่านวะนะครับนะ ไม่รู้ผมจำผิดหรือเปล่านะครับนี่ นี่ฮะ นี่ฮะดูครับ นี่ฮะ เหรียญ ผมว่าผ้าอาจจะอยู่ในเลี่ยมนะครับนะ เนี่ยมีครอบคราบเหงื่อเข้ามั่งๆนะครับนะ แต่ว่าผิวเนี่ยโอ้โหดูผิว ผิวยังเดิมเลยนะครับผิวเหมือนก็ยังหล่อมาเลยนะพี่นะ เนี่ยผมว่าอาจจะเป็นไปได้เจ้าของเดิมอาจจะเลี่ยมใช้ดูพี่ ดูความคลาสสิกนะพี่นะดูฮะ ดูสภาพผิวนะครับนะ เนี่ยฮะ ดูฮะ ขี้บงขี้เบ้า บางทีอาจจะออกเม็ดเทาๆมั่งก็มีนะครับบางทีเขาจะใช้ดูแบบ ต้องเม็ดแดงๆผมก็ว่าอาจจะ พระบางอย่างนะครับผมว่ามันอยู่ที่การดูนะครับอาจจะดูง่ายนะครับนะ ไอ้ที่ดูยากก็ไม่ใช่ว่านั่นนะต้องใช้ฝีมือบางทีอาจจะดูยากหน่อยนะครับนะ นะครับนะก็อย่างเงี้ยผมว่าเออ เอาพี่ๆถ้าชอบก็ทักทายสอบถามราคามาแล้วกันนะครับนะ เนี่ยหลวงปู่ทวดนะครับนะ ทรายนะครับนะก็เรียกว่าขี้เบ้านะครับนะมีกรวดทรายเนี่ย ผมดูด้วยมีความเป็นธรรมชาติอยู่นะ นะครับพี่ๆถ้าชอบก็ ทักทายสอบถามราคามาแล้วกันนะครับนะเนื้อเนื้อหาก็พิมพ์ทรงก็โอเคนะสำหรับผมผมว่าเออ ดูดีเลยแหละนะครับนะแต่ว่า อย่างที่บอกเลยนะครับราคาแบ่งปันทุกองค์นะพี่นะดูให้ชอบก่อนนะครับ ถูกใจค่อยถามไทยราคามานะครับนี่ นะครับนะ นะครับไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเนื้ออะไรนะนวะหรือว่าทองแดงนี่แหละนะมาดูเอาละกันนะครับดูฮะ พี่ๆส่องจริงเนี่ยนะครับเนื้อจะโหนะ ดูฮะ นะครับนะเก่านะครับนะ ผิวสวยนะครับนะเดิมๆนะครับนะ ตะไบ พระก็ หล่อสวยเก็บงานดีนะนะครับนะ นะครับส่องไม่เบื่อนะครับตรงนี้นะครับนะนี่รอยการชนวนช่อนะครับนะอ่ะโอเคประมาณวันนี้นะครับนะเริ่มกันกับองค์แรกนะครับเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับนะ ต่อมาครับ เป็นรูปหล่อนะครับนะ ไม่รู้เขาเรียกว่ารูปหล่ออะไรเบตงหรือเปล่านะครับนะจำจำได้ ว่าจะเรียกเบตงหรือเปล่าหรือฐานเหลี่ยมนี่แหละประมาณนั้นนะครับนะเลขสวยนะครับองค์นี้นะครับห้าศูนย์ห้านะครับนะ นี่ฮะ ก็องค์นี้ก็ พอ เห็นนะครับคราบยาขัดนะให้พวกแดงๆพวกนี้เป็นเขาเรียกว่ายาขัดนะพี่นะเพราะว่าพระเขาหล่อเสร็จเขาจะมีการ เนี่ยเสร็จ ตะไบอะไรลงแปลงลงอะไรนะขัดพวกขี้บงขี้เบ้าออกแล้วก็ คล้ายๆแบบวัสลีนนี่แหละผมว่านะจะจะทาแล้วก็ขัดผิวให้มัน มีความ เรียบร้อยหรืออะไรประมาณนั้นนะนะเขาเรียกว่ายาขัดนะเอาประมาณนั้นเลยนะครับนะนี่ฮะ รูปหล่อ รูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับนะ เขาเรียกว่าเบตงหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยประมาณนั้นนะพี่นะนะครับฐานเหลี่ยมนะพิมพ์พิมพ์ฐานเหลี่ยมนะครับนี่ ยาขัดยังอยู่ตามซอกเลยนะพี่นะ นี่ฮะยังอยู่ตามซอกนะครับนะ นี่ฮะดูฮะ คราบยาคราบผิวนะครับนะ นี่ฮะด้านข้างนะครับนะ นี่ฮะด้านข้างด้านหลัง นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะมาชมใต้ฐานนะครับนะ นี่ฮะห้าศูนย์ห้านะครับนะ เลขตอกนะครับห้าศูนย์ห้านะครับนะ นี่ฮะ อ่ะ ราคาแบ่งปันนะครับชอบใจถูกใจถามไทยราคามานะครับหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นลอยองค์นะครับ น่าจะเรียกว่ารุ่นเบตงหรืออะไรหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับนะ รูปหล่อลอยองค์หลวงปู่ทวดนะครับนะอ่ะโอเค ผ่านไป องค์ต่อมาครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับนะ นี่ฮะ ฟอร์มล่ำสวยจัดจ้านนะครับนะ นี่ฮะดูฮะ ด้านข้างมีตะเข็บนะพี่นะ มีตะเข็บนะครับสวยฟอร์มสวยนะครับพิมพ์ล่ำนะครับนะ นี่ฮะดูฮะ นะครับสวยมากเลยนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับนะ นี่ตะเข็บข้างนะครับนะ จมูกเขาว่าจมูกอะไรอ่ะเป็นชมพู่นะครับตานี่เป็นชมพู่เลยนะครับใหญ่ๆเป็นชมพู่นะขี้ตานะครับนะ นี่ฮะดูฮะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนะปีตะเข็บข้างนะครับ เนี่ยพระหล่อประกบนะครับนะ เนี่ยดูตะเข็บก่อนเลยพี่เนี่ยนี่เห็นไหมลองตะเข็บโลหะมีอายุนะครับนะผมว่าโลหะได้อายุด้วยนะดูครับใครนะครับนะ นี่ตะเข็บนะพี่นะ เนี่ยตะเข็บข้างเอาดูชัดๆเลยสองข้างนะครับนะ นี่ฮะ นะครับดูด้านหน้านะครับนะ ฐานเป็นฐานหมอนใหญ่ๆเลยนะครับนะ องค์นี้หล่อล่ำสมบูรณ์นะเรียกว่าหล่อสมบูรณ์แล้วกันนะครับนะ นี่ฮะสังกตินะครับนะ นี่โลหะจัดจ้านนะครับนะ คาบไข่นะครับนะ ดูฮะนะครับนะ นี่คอล่ำๆนะครับนะ คอนงอกล่ำๆเลยคาบทรงคาบสาขี้เบ้า พอให้เห็นลายๆนะครับนะ นะครับนะคอจะล่ำเลยนะครับดูคาบไข่คาบสานะครับ สนิมคาบสานะครับนะ ดูนะครับนะ สนิมขุมอะไรพวกนี้เขาว่าเขาเรียกกันนะ นะครับฐานจะอวบอ้วนใหญ่นะครับนะองค์นี้ เรียกว่าฐานจะเทหล่อเต็มนะครับนะ เทได้สมบูรณ์นะเรียกว่าเทเต็มเลยนะครับนะองค์พระก็เลยสมบูรณ์นะครับนะค่อนข้างสมบูรณ์นะครับนะนะครับนี่ นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับนะ เอา ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับนะ โอเคประมาณนี้ องค์ต่อมาครับเป็นพระกรุนะพี่นะ องค์นี้น่าจะเรียกเออเขาเรียกว่าน่าจะเรียกว่า อะไร พระ ท่ามะปางหรืออะไรประมาณนั้นนะพี่นะเนี่ยผมชอบนะพี่นะแต่ว่าพระมันมีชำรุดนะชำรุดเดิมนะพี่นะ ได้มาหักๆงี้นะนะแต่ว่า ชอบนะบางทีพี่ๆหลายท่านนะครับนะอาจจะ ชอบพระกุพระของเก่านะ เนี่ยก็ถือว่า ชำรุดบางทีก็ อาจจะเห็นคุณค่านะ นะครับเราก็ต้องอนุรักษ์ไว้เนี่ยนะครับหักสนิทนะพี่นะนะครับในหักมาอย่างเงี้ยนะครับนะจริงผมไม่มีกาวจะต่อไว้นะครับนะนี่ฮะน่าจะเรียกว่าพระท่ามะปางอะไรประมาณนั้นตระกูลนั้นละพี่นะเนื้อชินนะพี่นะนี่ฮะ ดูคราบไข่นะพี่นะเนี่ยมันบ้านเลยได้เป็นบ้านเลยนะครับนี่พี่ๆเห็นไหม คราบไข่อะไรพวกเนี้ยนะครับนะเนี่ยผมชอบธรรมชาติไอ้พวกนี้นะครับนะบางที ก็น่าอนุรักษ์นะฮะหรือว่าเอาไปลอง ไว้ศึกษาก็ได้นะครับดูความ เป็นธรรมชาตินะเรียกว่าดูธรรมชาติแล้วกันนะครับนะ นะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าตำหนิพิมพ์ทรง ความสวยงามอะไรดีไม่ดียังไงนะครับนะเอาเป็นว่าพี่ๆเอาไปดูธรรมชาติแล้วกันไปศึกษาแล้วกันนะครับเนี่ยนี่ฮะ นะครับราคาแบ่งปันนะไม่อยากจะพูดว่าประกันอะไรนะเพราะว่าราคาแบ่งปันดูให้ชอบก่อนนะครับนะนี่ฮะ ขาบไขกลุกอะไรพวกนี้นะครับนะ น่าจะ น่าจะเรียกว่าตระกูลไปแหละพระท่ามาปางนะแต่ไม่รู้กุไหนนะพี่นะนี่ฮะ หักสนิทนะพี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองลองขยับให้ดูว่าองค์พระนี่ เออ เนี่ยฮะ มันหักสนิทอยู่นะครับนะถ้าเราต่อดีๆซ่อมดีๆนะ เอาไว้ศึกษาไว้บูชาได้นะครับนะนี่ฮะ นี่ฮะเพราะว่าได้มาอย่างนี้เลยนะพี่นะผมได้มาอย่างนี้นะครับนะ มาดูด้านหลังนะครับนะ นี่ฮะ เนี่ยด้านหลังประมาณนี้นะครับนะก็อาจจะไปซ่อมสวยๆหน่อยก็ดีนะครับนะ ซ่อมช่างบางช่างซ่อมสวยๆเนี่ยไม่ไม่เห็นรอยหักเลยนะพี่นะ นี่ฮะดูฮะ เออด้านหลังอาจจะงงๆนะเออนี่นี่นี่ล็อกมันอยู่ตรงนี้นะครับนะ เห็นไหมนะครับนะ เนี่ย เพราะว่าผมก็ได้มานะ ก็ไม่ได้เก็บไม่ได้ซ่อมอะไรเลยนะครับนะ นำมาให้พี่ๆดูอย่างนี้เลยนะครับอ๋อก็อาจจะตะกุกตะกักหน่อยนะครับเพราะว่าพระอันนี้ชำรุดนะครับนะเอาแบบชำรุดเนี่ยแหละเบาๆเลยพี่นะบางทีบางท่านอาจจะชอบพระกรุนะ นี่ฮะ เนื้อชินนะพี่นะนี่ฮะ ผมว่าธรรมชาติ ดูดูดูง่ายนะองค์นี้นะ <laughs> เอาแบบ ตามความเข้าใจผมแล้วกันนะครับผมว่าดูง่ายนะครับนะพี่ๆดูเอานะครับราคาแบ่งปันกันนะครับนะ นี่ฮะประมาณนี้นะครับ นะครับ นี่ฮะราคาแบ่งปันกันนะครับนะ นี่ฮะอ่ะโอเค พระเรียกว่า เอ่อ อะไรอะท่ามะปางนะครับเนื้อชินนะครับนะอ่ะ เอนะนี่นี่เออนี่นี่เข้าล็อกเลยนะพี่นะนี่ฮะ หักสนิทนะพี่นะซ่อมดีซีสวยนะครับนะผ้ามะปางเนื้อชินนะครับเอาชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับนะราคาแบ่งปันกันนะครับนะโอเคประมาณนี้นะครับนะ ผ่านไปนะครับนะ องค์ต่อมาครับนะเป็นสมเด็จนะครับนะนี่ สมเด็จเนื้ออย่างนี้ผมเห็นเออ สวยครับเนื้อมัน สวยดีนะครับแต่ว่าผมไม่เก่งนะสายนี้นะครับ ผมดูแล้วน่าจะเป็นสายหลวงพ่อดูนะเขาเรียกสมเด็จหลวงพ่อดูนะครับนะ นะครับนะไม่รู้ว่าเรียกรุ่นอะไรนะครับนะนี่ฮะ เนี่ยเนื้ออย่างนี้เลยนะพี่นะนะครับนี่ฮะ สมเด็จหลวงพ่อดูนะครับนะ นะครับน่าจะตีเข้าหลวงพ่อดูเลยนะครับนะได้เป็นบ้านนะครับขี้ปงขี้ปวกนะครับนะดูฮะ เพราะว่าเนื้อท่านก็จะออกขาวๆนะสมเด็จหลวงพ่อดูนะครับนะ นี่เห็นไหม ดูขอบนะพี่นะนี่ฮะได้แบบเป็นบ้านนะครับขี้ปวกเลยนะครับนะ นี่ฮะดูฮะ ไม่ไม่เรียกไม่ไม่ทราบว่าเขาเรียกสมเด็จรุ่นอะไรด้วยนะครับนะ นี่ฮะได้บ้านมานะพี่นะนะครับนี่ นะครับ ด้านหลังนะไม่แน่ใจว่า ตรงเนี้ยเหมือนมีรอยนะ ไม่รู้เขาจานหรือว่าเป็นตัวหนังสือนะครับเนี่ยเหมือนเหมือนจะมีรอยนะพี่นะ เออนะเออนี่นี่นี่ หรือว่าเป็นกับ อะไรก็ไม่ทราบนะ นะพี่นะ นะครับนี่ด้านหลังนะครับจะเป็นตัว ลายหนังสือนะครับนะคล้ายๆตัว หรือว่าเขาเวลาเทพิมพ์หรือเอาอะไรไปกดหรือเปล่านะเป็นตัวหนังสือติด ขอบองค์พระนะครับนะ นี่ฮะ ประมาณนี้นะครับนะสมเด็จหลวงพ่อดูนะครับเอาโอเคประมาณนี้นะครับนะถ้าสวยธรรมชาติดีนะครับนะ อ้าวองค์ต่อมาครับ เหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อหน้าเสือนะครับหลวงพ่อน้อย วัดศรีสะทองนะครับนะนี่ครับดูฮะ ผิวสวยเนื้อจัดนะครับนะแต่ผมไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะ ดูเนื้อหานี่น่าจะเป็นรุ่นแรกนะนะครับดูฮะพี่ๆเห็นไหมเนื้อหาโลหะเนี่ยโอ้โห แต่ผมก็แยกพิมพ์แยกนั่นไม่ถูกนะว่าพิมพ์รุ่นแรกรุ่นหนึ่งรุ่นไหนเป็นรุ่นไหนนะนะครับนะแต่ว่าโลหะเก่าดีนะครับผมว่านะครับนะ นะครับดูฮะ เหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับนะ นี่ฮะ ดูฮะโลหะนะครับนะ นี่ฮะดูโลหะนะพี่นะคราบไคลคราบสนิมซาพวกนี้นะครับนะ เก่านะครับนะเก่า นะครับนะ นี่ฮะ ดูฮะนะครับ นี่นะครับดูด้านหลังนะครับนะเนื้อหาจัดจ้านด้านหลังมียันนะครับนะนี่ฮะ นะครับดูว่าโลหะนี่เก่ากึกเลยนะครับนะ อ่ะประมาณนี้นะครับนะเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับนะ ดูฮะ สวยงามนะครับนะเอา ทักทายสอบถามราคามาแล้วกันนะพี่นะเอาโอเคผ่านไป องค์ต่อมาครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อผางนะครับนะ นะครับกระไหล ชุบนิกเกิลนะน่าจะเรียกว่าชุบนิกเกิลนะพี่นะนะครับ บล็อกคงคานะอย่างนี้เขาเรียกคงคานะครับนะ นี่ฮะ ชุบนิกเกิลนะน่าจะเป็นเนื้อฝาบาทหรือทองเหลืองนะครับนะชุบนิกเกิลนะครับนะออกเหลืองๆนะครับเนี่ยเหมือนฝาบาทหรือเปล่านะครับนะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกรุ่นอะไรนะครับเนื้ออะไรนะครับนี่ นะครับเนี่ยดูว่า ชุบนิกเกิลนะครับนะถลอกถลอกมั่งนิดนึงนะธรรมชาตินะอ่ะพระบ้านนะ นะเอ่อเอาอาศัยว่า สวยๆธรรมชาติดีนะประมาณนั้นนะครับนะตำหนงตำหนิว่ากันเราเราไม่สายตรงนะพี่นะ นี่ฮะ อุดมคงคาคีรีเขตนะครับนะวัดอุดมคงคาคีรีเขตหลวงพ่อผางนะครับนะ นะครับนะน่าจะเป็นเหรียญเนื้ออะไรสักอย่างฮะทองแดงทองเหลืองนี่แหละนะครับนะแล้วก็เป็นเหรียญชุบนิกเกิลนะครับนะ ก็สภาพก็ พอสวยนะครับนะ ไปถึงก็ขี้เหร่ไม่ ถึงไม่ขี้เหร่ก็ไม่อะไรถึงไม่สวยแต่ก็ไม่ขี้เหร่นะครับประมาณนั้นนะอย่าเออคำนี้เคยเคยพูดนานแล้วล่ะนะ ลูกสาวชอบพูดนะครับนะถึงไม่สวยแต่ก็ไม่ขี้เหร่นะครับนะเอานี่ฮะองค์นี้เลยนะครับนะถึงไม่สวยก็ไม่ขี้เหร่นะครับนะเอาเหรียญหลวงพ่อผางนะครับนะ ดัง คำลูกสาวผมได้กล่าวไว้นะครับนะ <laughs> นะถึงไม่สวยแต่ก็ว่าไม่ขี้เหร่เอาโอเคผ่านไป องค์ต่อมาครับเป็นปิดตาเนื้อผงนะครับผงว่านผงธูปอะไรสักอย่างนะครับนะนี่ฮะองค์นี้ธรรมชาติเลยได้เลี่ยมๆมานะฮะด้านหลังพี่ๆดูฮะเป็นหลังยันเทาะนะ เนี่ยยันเทาะนะครับนะ อะไรเนี่ยยันเนี่ยประมาณ ถ้าผมเดาๆน่าจะเป็น จะเป็นหลวงปู่ทิมหรือว่าหลวงพ่ออะไรสักอย่างนะครับนะ เอ่อหลวงพ่ออะไรนะ ทางสมุทรสาครอีกเจ้าหนึ่งอะนะครับนะไม่แน่ใจนะพี่นะแต่ว่าหลักๆผมดู น่าจะเป็นหลวงปู่ทิมหรือเปล่านะเพราะว่าได้ทางตะวันออกมาพอดีนะครับแต่ไม่แน่นะอาจจะเป็นสายอื่นนะครับนะนี่ฮะผิวหิ่งๆเลยนะครับนะนี่ขอบตัดนะครับเนื้อสวยๆเลยนะพี่นะนี่ฮะนะครับเอาราคาแบ่งปันนะครับนะนี่ฮะดูฮะ ค่าผงว่านผงธูปพวกนี้มันจะขึ้นไคลขึ้น ขึ้นไข่นะพี่เห็นไหมมันจะขึ้นคราบ ฟูพวกนี้นะครับธรรมชาตินะพี่นะผ้ามันธรรมชาตินะครับนะ ผมก็อาศัยดูอย่างเงี้ยนะลองพิจารณาความความเป็นธรรมชาติเอานะแต่ว่าพิมพ์ทรงอะไรบางทีอาจจะ ไม่รู้หรอกเรียกมาง่ายๆพูดแบบยังไม่อายเลยบางทีไม่รู้หรอกบางทีอาจจะตีตีเข้ามั่วๆเอานะความเป็นไปได้นะนะเนี่ยแต่จำหลักๆจำยันจำเนื้อ อ่านเอาเนื้อธรรมชาติเอาเออโอเคดูเนี่ยประมาณสวยนะครับประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้เองนะครับนะ แต่ว่าอาจจะเรื่องที่เรื่องรุ่นอะไรหลวงพ่ออะไรเนี่ย ก็พี่ๆดูเอานะดูให้ชอบก่อนแล้วกันนะครับนะเพราะว่าผมอาจ อาจจะไม่รู้ที่ทุกองค์นะครับนะนี่ฮะ ราคาแบ่งปันด้วยราคานี่นะครับเบาๆเลยเบาหวิวเลยนะอ่ะชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับนะ โอเคมาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ อี พี นี้นะพี่นะนะครับนี่รูปหล่อองค์นี้พิเศษเลยนะครับบอกด้วยบอกไว้ล่วงหน้าเลยกันนะครับว่าไม่รู้ที่เหมือนกันนะครับแต่ว่า องค์พระผมดูแล้ว เป็นเอ่อน่าจะเป็น เนื้อเงินนะครับนะก็เลย ลองลอง นำมา ให้พี่ๆชมนะครับเผื่อพี่ๆชอบนะแต่ผมไม่รู้ที่นะหลวงพ่ออะไรเนี่ย วิอะไรเนี่ยวิ วิรัตวิไลอะไรเนี่ยสักอย่างเนี่ยนะพี่นะ ไม่รู้ที่เหมือนกันนะเนี่ยเนื้อเงินผมดูแล้วน่าจะน่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับนะ นี่ฮะรูปหล่อ นะครับนี่เนื้อเงินนะครับนะเดี๋ยวอ่านด้านหลังก่อนนะพี่นะ เนี่ยวิ วิรัตหรือวิไลอะไรตรงเนี้ยนะครับแล้วก็วัด วัดพระ วัดพระไตรพระตรัส พระอะไรสักอย่างเนี่ยนะพี่นะประดิษฐ์ดิษอะไรเนี่ยเนี่ย ประมาณนี้แล้วพี่นะนะแต่ว่าบอกเลยไม่รู้ที่นะฮะ แต่ว่าชอบตรงที่เป็นเนื้อเงินนะครับนะ นะครับนี่ครับเป็นเนื้อเงินนะครับผมดูแล้วน่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่นะเอาเป็นว่าผมดู ดูแล้วน่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับนะ นะครับนี่พี่ๆเห็นไหมอาจจะเป็นเนื้อเงินนะ เอาเป็นว่าน่าจะเป็นเนื้อเงินแล้วกันนะพี่ๆดูเอานะครับนะเพราะว่าธรรมชาติอย่างเงี้ยนะผมว่าเอ้ย น่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับนะเอาประมาณนี้นะครับไม่จริงๆไม่ไม่รู้ที่นะครับนะหลวงพ่ออะไรยังอ่านไม่ชัดเลยนะครับเนี่ย เนี่ยหลวงพ่อ พ่อลิ ลิหรือเปล่านะหลวงพ่อลิวัต จะผมอ่านว่าวิน่าจะรอเรือหรือเปล่าตรงนี้นะฮะ อะไรเนี่ยแหละนะพี่นะเอาเป็นว่าหลวงพ่ออะไรไม่รู้นะพี่นะพี่นะไม่รู้ที่นะครับเนื้อเงินเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับนะสนใจองค์ไหนทักทายสอบถามราคามานะครับนะสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณนะพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมจบนะฮะและที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับด้วยดีเสมอมานะครับและที่ขาดไม่ได้ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายนะที่ช่วยอุดหนุนเป็นกำลังใจ ด้วยดีนะครับเสมอมาอย่างก็กราบขอบคุณอย่างสูง จากใจนะครับนะของผม watraachsiih นะครับนะวันนี้ก็ขออนุญาตกับลานไปก่อนนะครับ ก็ไว้โอกาสหน้าพบเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้โชคดีมีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ